กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องแก้วตาพระเครื่องอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆ ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อนะคะ พี่ๆสามารถโทรโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก นะคะ เบอร์โทรนี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะ พี่ๆท่านใดอยากจะรับชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี ด้วยเบอร์โทรน้องมาได้เลยนะคะ พระน้องนะคะเป็นพระบ้านพระเหมานะคะ ได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์นะคะ มามาเปิดให้พี่ๆในราคาแบ่งปันนะคะ ราคานี้น้องยังไม่มีรับประกันให้นะคะ อยากให้พี่ๆทุกท่านชมกันให้ชอบชมกันให้ถูกใจ ก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชาพระจากร้านน้องไปนะคะ วันนี้เปิดพระบ้านพระเหมาราคาแบ่งปันให้พี่ๆ ยี่สิบห้า รายการจุกๆเลยนะคะพี่ๆ ชมกันให้ชอบชมกันให้ถูกใจเลยนะคะ พี่ๆท่านใดเข้ามารับชมครั้งแรกน้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องน้องไว้ด้วยนะคะ เพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของน้องนะคะ เผื่อใน อี พี นั้นๆจะมีวัตถุมงคลหรือเครื่องรางใดนะคะ ที่พี่ๆตุกตาต้องใจอยากจะเช่าบูชาไปนะคะ องค์ที่หนึ่งค่ะ เริ่มเลยนะคะ หลวงพ่อมุ้ยค่ะพี่ๆ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ สองห้าหนึ่งสอง สวยๆเดิมๆค่ะพี่สวยๆเดิมๆนะคะ ได้เช่าเหมามานะคะพี่ๆ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะ หน้าพระชัดๆแบบนี้เลยนะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ ร้านน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆท่านใดอยากจะเช่าบูชา แบบเก็บปลายทางก็ บอกน้องได้เลยค่ะพี่ๆ ปลายทางต้องขออนุญาตบวกเพิ่ม ห้าสิบบาทนะคะ พร้อมโอนเลยน้องจัดส่งให้พี่ๆฟรีค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สองนะคะพี่ๆ ไปรายการที่สองนะคะ หลวงปู่สุดวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่ๆ เหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะ เหรียญห่วงเชื่อมแบบนี้ค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมแบบนี้นะคะ พระครูวิมลคุณากรนะคะพี่ๆ วัดปากคลองมะขามเฒ่า พศสองสี่หกหกค่ะ เหรียญเดิมๆเลยนะคะ เนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะ ด้านหลังมีรอเรือสองตัวแบบนี้ค่ะพี่ๆ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ พระน้องนะคะได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์นะคะ น้องจึงอยากให้พี่ๆทุกท่านชมกันให้ชอบชมกันให้ถูกใจ ก่อนตัดสินใจเช่าบูชาไปนะคะ รายการที่สามค่ะพี่ๆเหรียญเปิดโลกเบิกฟ้านะคะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่ๆสวยๆเดิมๆค่ะพี่พระสวยๆเดิมๆนะคะด้านหลังพระพรหมปัญโยวงเล็บดู่นะคะดู่วัดสแกอยุธยาพศสองห้าสามสองค่ะพี่ๆเก่าๆเดิมๆค่ะพี่ๆเหรียญนี้นะคะเก่าๆเดิมๆนะคะนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะไปองค์ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปนะคะเนื้อเงินแบบนี้ค่ะพี่ดูรอบๆนะคะพระเนื้อเงินแบบนี้นะคะเป็นเงานิดนึงนะคะเนื้อเงินสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆดูขอบข้างค่ะพระหลวงปู่เอี่ยมนะคะด้านหลังพี่ๆเห็นยันชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะเห็นยันชัดเจนแบบนี้เลยนะคะองค์นี้แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะอ่ารายการต่อไปค่ะพี่เป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะเหรียญที่ระลึกนะคะเหรียญสวยๆค่ะพี่เหรียญเดิมๆแบบนี้ค่ะด้านหลังค่ะแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าบูชาไปนะคะอ่าเดี๋ยวน้องหมุนช้าๆชัดๆนะคะพี่หมุนให้ดูกันช้าๆชัดๆนะคะด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังนะคะสองสี่แปดหกค่ะพี่ๆพศสองสี่แปดหกนะคะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะพี่ๆเหรียญนี้นะคะแบ่งปันให้พี่ๆเช่าบูชากันเลยนะคะอยากรับแบบปลายทางก็แจ้งน้องมาได้เลยค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะหลวงพ่อทบนะคะหลวงพ่อทบเก้าสี่ค่ะพี่ๆกระไหลทองแบบนี้นะคะวัดพระพุทธบาทชนแดนนะคะพี่ๆเหรียญวัดพระพุทธบาทชนแดนนะคะเหรียญสวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆเหรียญสวยๆเดิมๆนะคะเออช่วงนี้ก็เป็นช่วงทอดกฐินนะคะพี่ๆน้องก็ต้องบอกบุญพี่ๆนะคะอยากจะบอกบุญว่าเงินที่พี่ๆเช่าบูชาพระจากร้านน้องไปนะคะส่วนหนึ่งน้องก็นำมาตั้งกองกฐินนะคะและก็จัดทำโรงทานค่ะพี่ๆต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาอุดหนุนร้านน้องนะคะ น้องขอเอ่อเขาเรียกว่า ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะ เจริญในหน้าที่การงานและทรัพย์สินเงินทองนะคะพี่ๆด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้นะคะ ที่มาร่วมปิดพระนะคะ ก็ถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกันไปแล้วนะคะพี่ๆอ่าองค์นี้นะคะ หลวงพ่อทบค่ะพี่ๆเปิดให้ที่หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ ด้านหลังนะคะกรมหลวงชุมพรค่ะพี่ๆด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะเหรียญนี้ขอบข้างค่ะ ด้านหน้านะคะหลวงพ่อเงินหน้าชัดๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆน้องจะพยายามให้ดูทุกด้านทุกมุมนะคะเพื่อพี่ๆจะได้ตัดสินใจในการเช่าบูชาได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่าเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆเหรียญนี้นะคะแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเหมือนเช่นเคยค่ะพี่ๆเหมือนเช่นเคยนะคะลูกค้าเก่าเรารู้กันนะคะรับหลายองค์เราพูดคุยกันได้นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆไม่รอช้านะคะ หลวงพ่อคล้ายค่ะ พระเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งนะคะนี่มีเขียนรุ่นหนึ่งตรงนี้นะพี่นะ คราบเก่าๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่เหรียญห่วงเชื่อมเดิมๆแบบนี้นะคะ อ่ะไม่เชื่อมสิเป็นเหรียญห่วงในตัวนะคะ ยันชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ด้านหลังเห็นยันชัดเจนกันแบบนี้เลยนะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เช่าบูชาไปเลยค่ะพี่ๆราคานี้นะคะ รายการต่อไปเลยนะคะไปกันเร็วๆหน่อยนะคะพี่ๆแล้วต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ หลวงพ่อกวยหลวงพ่อกรวยวัดโคสิตารามนะคะ วงเล็บบ้านแคนะคะพี่วงเล็บบ้านแคนะคะเหรียญเก่าๆเดิมๆค่ะพี่ด้านหลังค่ะ สองห้าหนึ่งห้านะคะเหรียญสองห้าหนึ่งห้านะคะ พระน้องก็ได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์นะคะ น้องอยากให้พี่ๆทุกท่านชมกันให้ชอบชมกันให้ถูกใจก่อนตัดสินใจเช่าบูชาไปนะคะ แต่รับรองพระน้องสวยตรงปกทุกองค์แน่นอนค่ะพี่ๆส่งของทุกวันนะคะส่งของทุกวันนะคะอ่าต่อไปนะคะขออนุญาตไปรายการต่อไปนะคะ เหรียญหลวงปู่แหวนค่ะพี่ๆ เก่าๆเลยค่ะพี่เหรียญนี้นะคะ มีตอกโค้ดตรงนี้นะ มีตอกโค้ดตรงนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ เหรียญนี้เก่าๆเลยค่ะพี่ๆได้มาแบบนี้เลยนะคะ ได้เช่าเหมามาแบบนี้เลยนะคะพศสองห้าสองหนึ่งนะคะ อ่าเหรียญนี้นะคะ ดูหน้าอีกหนึ่งรอบนะคะพี่หน้าพระชัดเจนแบบนี้นะคะ เปิดแบ่งปันให้พี่ๆหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ไปกันต่อที่เหรียญต่อไปค่ะพี่เหรียญต่อไปนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนั่งพานแบบนี้ค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆนะคะ หลวงพ่อคูณนั่งพานนะคะยี่สิบหกมคสามเจ็ดนะคะพี่ๆเหรียญยี่สิบหกมคสามเจ็ดค่ะ หลวงพ่อคูณนะคะ มีตอกโค้ดนะคะพี่ๆมีตอกโค้ดนะ ชมกันทุกด้านทุกมุมกันไปเลยนะคะ ชมกันทุกด้านทุกมุมเลยนะคะพี่ๆ ขออนุญาตไปรายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปนะคะ ดูเนื้อพระค่ะพี่ มีสองด้านแบบนี้นะคะ ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตรนะคะ พระบ้านเกิดจังหวัดน้องเองนะคะพี่ๆ พระหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะคะ หลวงพ่อเงินบางคลานวงเล็บ รุ่นช้างคู่นะคะ รุ่นช้างคู่นะคะ น่าจะออกวัดท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆ หลังเหรียญจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ หน้าชัดๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ ขอบข้างค่ะพี่ชมขอบข้างนะคะ นำมาแบ่งปันให้พี่ๆราคามิตรภาพเลยนะคะ ราคานี้นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ เหมือนจะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะ เนื้อนี้นะคะพี่ๆไม่ออกขาวออกเงินอะไรเลยนะคะ น่าจะเป็นตะกั่วนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ เนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะพี่หน้าพระชัดๆแบบนี้นะคะ หน้าพระชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใต้ร่มเย็นนะคะ เสาห้าสองห้าสองหกนะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะเช่าบูชาไปได้เลยค่ะพี่ๆค่ะเช่าบูชาไปได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นเหรียญพระครูรุ่งค่ะ พระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ได้มาเก่าๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ๆได้เช่าเหมามาเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะอุ้ยขออภัยค่ะ ด้านหลังเหรียญนะคะ จะเป็นพศสองสี่แปดสี่นะคะ เหรียญพระครูรุ่งนะคะ พี่ๆท่านใดชมรูปภาพแล้วนะคะ ยังไม่ถูกใจก็สามารถแจ้งน้องได้นะคะ เราคนกันเองนะคะ พี่ๆไม่ถูกใจไม่ว่ากันค่ะพี่ชมก่อนได้นะคะ จะได้ตัดสินใจแล้วมันยังไม่ชอบมันยังไม่ใช่ไม่เป็นไรค่ะพี่ อี พี หน้าเข้ามารับชมน้องใหม่ได้นะคะ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกค่ะ พระครูวิริยกิตินะคะ หรือว่าหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆ เนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ด้านหลังพศสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ ยันกันชัดๆแบบนี้ค่ะพี่ๆเห็นยันกันชัดๆแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเหรียญนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆเหรียญสวยๆเลยนะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เปิดกัน ยี่สิบห้า รายการจุกๆไปเลยค่ะวันนี้นะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆพระผงสุพรรณค่ะ เนื้อคุกลักมาแบบนี้ค่ะพี่เนื้อสวยๆ เปียกทองมาแบบนี้แน่นๆเลยค่ะพี่ๆขอบข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ อือหือสวยสวยสวยเลยอะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ขอบข้างค่ะ พี่ๆท่านใดสุดถูกใจนะคะ อยากจะเช่าบูชาไปก็สายด่วนสายตรงโทรหาน้องมาได้เลยค่ะ ถ้ารับสายช้าต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ พอดีน้องทำงานประจำนะคะ อาจจะมีรับสายช้าบ้างตอบ inbox ข้อความรายช้าบ้าง ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆพระปิดตา ของหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์มหาเสน่ห์ค่ะพี่ๆ พิมพ์มหาเสน่ห์พศ สองห้าหนึ่งแปดนะคะ พระปิดตาพิมพ์มหาเสน่ห์ของหลวงปู่โตะนะคะ เก่าๆค่ะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รับหลายองค์เราพูดคุยราคากันได้นะคะ ลูกค้าเก่านะคะ เราเช่าบูชากันบ่อยนะคะ เรารู้ดีเนาะ อ่ารายการต่อไปนะคะพี่ๆเป็นพระซุ้มกอค่ะ พระซุ้มกอองค์นี้ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ๆชมกันช้าๆชัดๆทุกด้านทุกมุมไปเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ที่ฐานนะพี่ที่ฐานนะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เช่าบูชาไปเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็น พระหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหลังนะคะ พิมพ์นี้เล็กๆหน่อยนะคะพี่เล็กหน่อยนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆนะคะ องค์นี้นะคะสำหรับพระหลวงปู่ทวดค่ะ ไปรายการต่อไปนะคะพี่เป็นพระปิดตาเก่าๆคุกรักมันแน่นแบบนี้ค่ะพี่เนื้อผงคุกรักมาแน่นๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆนะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะ ไม่ขอแจ้งให้พี่ๆนะคะ หากพี่ๆท่านใดชอบหรือว่าสายนี้อยู่แล้วนะคะ ชมแล้วชอบชมแล้วใช่นะคะ สามารถสายด่วนสายตรงมาปิดกับน้องได้เลยค่ะพี่ๆ องค์นี้พระปิดตานะคะ เห็นแข้งกันชัดๆแบบนี้นะคะพี่ๆ เปียกทองมาแน่นๆค่ะ คุกรักมาแน่นๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังเห็นยันชัดเจนกันแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆรูปหล่อแบบนี้นะคะ อ่าที่ฐานจะมีรอยตัดช่อไม่ไม่ถึงฐานนะคะพี่ๆ รอยตัดช่อมาแบบนี้นะ ได้มาแบบนี้เลยนะคะ ก็เนื้อทองเหลืองสวยๆแบบนี้ค่ะพี่เนื้อทองเหลืองสวยๆแบบนี้นะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานค่ะพี่ๆ เดี๋ยวรูปหล่อนี้นะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเช่าบูชากันเลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะพี่ๆพระน้องนะคะ สวยตรงปกนะคะ ทุกองค์ตรงปกแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะทุกองค์ตรงปกแน่นอนนะคะ รายการต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาเนื้อเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่มี แปะทองมานะคะ เปียกทองมานะคะ เหมือนจะเป็นเนื้อกะลาเลยค่ะพี่ๆไม่แน่ใจเลยเนื้อนะคะ ถ้าให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดไปนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ น้องก็ดูไม่ค่อยเป็นนะคะพี่ๆ พี่ๆท่านใดดูเป็นดูชอบแล้วก็สามารถปิดกับน้องได้เลยค่ะ องค์นี้จะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงนะคะ เก่าๆเดิมๆค่ะพี่พระเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านกันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆค่ะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านกันเลยทีเดียวนะคะ ส่องกันดูทุกด้านทุกมุมเลยนะคะ ใครชอบใครถูกใจอยากเช่าบูชาไปนะคะ อย่าลืมสายด่วนสายตรงหาน้องแก้วตาพระเครื่องได้เลยนะคะ ขออนุญาตไปองค์ต่อไปค่ะพี่เป็นพระปิตาสามเกลอค่ะ พระปิตาสามเกลอคุกรักแน่นๆแบบนี้ทุกด้านนะคะ ทุกองค์นะคะ ปิดตาสามเกลอนะคะพี่ๆสวยๆเดิมๆค่ะ มีกริ่งนะคะ มีกริ่งฟังเสียงนะคะ นำมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะพี่ๆชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะคะ อยากเช่าบูชาพระก็ สายด่วนสายตรงมาที่เบอร์โทรน้องแก้วตาได้เลยค่ะพี่ๆ หรืออยากได้บริการเก็บเงินปลายทางก็แจ้งน้องมาได้เลยนะคะ สำหรับองค์นี้เป็นพระปิตาสามเกลอนะคะ ได้มาสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ๆได้มาสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดรายการต่อไปค่ะ ไปกันรัวๆค่ะพี่ๆเปิดด้วยพระสมเด็จค่ะ พิมพ์นี้นะคะ แน่นสวยๆแบบนี้ค่ะ มีคราบเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ๆคราบเก่าๆแบบนี้นะคะ เตรียมกรอบให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะสำหรับ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเหมือนเช่นเคยค่ะพี่ๆแบ่งปันให้กันเหมือนเช่นเคยนะคะ ราคานี้ยังไม่มีรับประกันให้นะคะ ก่อนตัดสินใจเช่าบูชาอย่าลืมค่ะพี่ๆอย่าลืมชมให้ชอบชมกันให้ถูกใจก่อนนะคะ รายการต่อไปค่ะ พระสมเด็จค่ะ สมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆเก่าๆค่ะพี่ดูเนื้อนะคะ อือหือดูเนื้อดูเนื้อหามวลสารค่ะพี่ น้องจะพยายามส่องกันให้เห็นทุกด้านทุกมุมช้าๆชัดๆนะคะ เพื่อพี่ๆจะได้ตัดสินใจในการเช่าบูชาได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่าองค์นี้ น้องหยิบให้พี่ๆรับชมครบทุกรายการแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เงินส่วนหนึ่งที่พี่ๆทุกท่านเช่าบูชาพระจากร้านน้องไปนะคะ น้องได้นำไป ตั้งกองกฐินและจัดทำโรงทานนะคะพี่ๆขอให้พี่ๆทุกท่านเอ่ออนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังและอุดหนุนพระจากร้านน้องนะคะ หวังว่า อี พี นี้จะมีพระที่ถูกตาต้องใจพี่ๆนะคะ หาก อี พี นี้น้องพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านไว้ณที่นี้นะคะ กราบสวัสดีค่ะพี่ๆ